มาถึงช่วงของ ที่3นะของรายการคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการรวบรวมเนี่ยมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรกนะ TPCH โชว์ผลงานไตรมาส 2นางกนกทิพย์นะจัน พลังศรีนะประธานคณะกรรมการบริหารบริษัท TPC Power Holding จำกัดมหาชนหรือว่า TPCH นะเปิดเผยว่า ภาพรวมผลการดำเนินงานใน 6 เดือนแรกหรือว่าครึ่งปีแรกปีนี้มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,209 ล้านบาทนะเพิ่มขึ้นถึง 45.24% นะครับเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้รวมเท่ากับ 832.41 ล้านบาท ในขณะเดียวกันกำไรสุทธิอยู่ที่ 95.85 ล้านบาทนะสำหรับไตรมาสที่ 2 ครับบริษัทมีรายได้รวมอยู่ที่ 642.83 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 46.4% เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้รวมอยู่ที่ 439.06 ล้านบาทกำไรสุทธิอยู่ที่ 48.40 ล้านบาทเรียกว่าปัจจัยที่ทำให้ รายได้นะของบริษัทมีการเพิ่มขึ้นเรียกว่าเนื่องจากบริษัทมีการรับรู้รายได้จากการจำหน่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์หรือว่า COD นะของโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยครบ 10 แห่งซึ่งมีกำลังการผลิตรวมนะครับ109 เมกะวัตต์ขณะเดียวกันบริษัทมีนโยบายในการ บริหารต้นทุนนะครับการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับซึ่งผลการดำเนินงานในครึ่งปีแรกปีนี้บริษัทสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้แม้ว่าจะเผชิญกับการแพร่ระบาดของ โควิด -19 ระลอกใหม่บริษัทยังคงบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะฮะในขณะที่แนวโน้มครึ่งธุรกิจครึ่งปีหลังน่าจะมีทิศทางที่ดี ได้อย่างต่อเนื่องโดยคาดว่าจะมีการ COD โรงไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาเพิ่มภายในปีนี้นะซึ่งจะเป็นตัวช่วยสนับสนุนทำให้ผลงานในปี 2564 เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะในส่วนของนายเชิดศักดิ์นะ วัฒนวิจิตรกุลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับบริษัท TPC Power Holding จำกัดมหาชนหรือว่า TPHC นะเปิดเผยว่าบริษัทนะอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมที่จะ COD โรงไฟฟ้าขยะในโครงการ สยาม Power นะซึ่งมีขนาดกำลังการผลิตติดตั้ง 10 เมกะวัตต์คาดว่าจะ COD ได้ภายในปีนี้นะซึ่งจะส่งผลทำให้บริษัทมีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมทั้งในส่วนของโรงไฟฟ้าขยะโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 119 เมกะวัตต์ภายในสิ้นปี 2564 จากปัจจุบันมีอยู่ที่ 109 เมกะวัตต์นะในส่วนของการยื่นร่วมประมูลนะครับโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจรากฐาน ฐานรากนะครับเรียกว่าหรือเป็นโครงการได้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัตินะและข้อเสนอของการขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิคเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวน 8 โครงการกำลังการผลิตรวมอยู่ที่ 27 เมกะวัตต์และอยู่ระหว่างการรอประกาศผล คำเสนอขอขายไฟฟ้าใน ด้านราคานี้ต่อไปครับนอกจากนี้บริษัทก็มีการศึกษานะครับมีการเตรียมความพร้อมพัฒนาโรงไฟฟ้าขยะเพิ่มเติมอีกประมาณ 4-6 แห่งโดยอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาและพิจารณาอัตราผลตอบแทนในการลงทุนของแต่ละโครงการเพื่อจะสร้างความคุ้มค่าในการลงทุนและคาดว่าจะเห็น ความชัดเจนได้ภายในปีนี้นะครับนี่คือ ในส่วนของคุณเชิดศักดิ์ที่ ให้ความเห็นนะซึ่งคุณเชิดศักดิ์ก็ยังกล่าวว่านะครับทางด้านของ TPCH วางแผนที่จะเพิ่มกำลังการผลิตรวมในปีนี้ที่ว่าอยู่ให้ได้119 เมกะวัตต์นะพร้อมทั้งจะมีส่วนร่วมในการเข้าไปประมูลโครงการของภาครัฐนะและศึกษาโครงการใหม่ๆนี้อย่าง ต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟฟ้าชีวมวลนะครับโรงไฟฟ้าขยะนั้นเรียกว่า โดยจะให้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคตนะเพื่อเป้าหมายไปสู่กำลังการผลิตรวมคืออยู่ที่250 เมกะวัตต์ภายในปี 2566 ครับแบ่งออกเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลชีวภาพขนาด200 เมกะวัตต์และโรงไฟฟ้าขยะขนาด 50 เมกะวัตต์นะครับนี่คือข่าวเด่นบจ.ข่าวแรกมาสู่ข่าวเด่นบจ.ข่าวที่ 2 ศุภาลัยมั่นใจนะครับรายได้กำไรโต ต่อเนื่องนะในปีนี้นายไตรเตชะนะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะเปิดเผยว่าบริษัทมีความมั่นใจว่าในปี 2564 นี้จะเป็นปีที่ บริษัทมีอัตราการเติบโตทั้งด้านของรายได้นะและกำไรนี้ อย่างต่อเนื่องเนื่องจากความพร้อมด้านของต้นทุนทางการเงินการบริหารความเสี่ยงนะการตลาดและการขายนะการบริการลูกค้าและการมีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคมนะทั้งนี้เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยภายนอกมองว่าภาพรวมการเติบโตของบริษัทมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเรียกว่าอย่างต่อเนื่องหลังที่สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยคลี่คลายต่อไปนะสำหรับแผนงานครึ่งปีหลังนะทางด้านของศุภาลัยเองก็คงจะมีแผนที่จะเปิดตัวโครงการใหม่อย่างต่อเนื่องนะต้องเรียกว่าเป็นมีทั้งแนวราบนะครับแล้วก็เป็นคอนโดมิเนียมเรียกว่า 22 โครงการนะครับตรงจุดนี้เรียกว่ามูลค่าก็อยู่ที่ 24,820 ล้านบาทเป็นแนวราบ 18 โครงการนะครับโครงการคอนโดมิเนียม 4 โครงการตรงจุดนี้รวมเป็น 22 โครงการซึ่งคือปีแรกก็มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับโครงการใหม่ที่ 9 โครงการซึ่งเป็นโครงการแนวราบในพื้นที่กรุงเทพและภูมิภาครวมมูลค่า 9,180 ล้านบาทอีกทั้งบริษัทสามารถทำยอดขาย นะครับอยู่ที่ 10,000 กว่า 13,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 8% จากช่วงเดียวกันของปี 2563 นะกำไรสุทธินะครับเรียกว่าเขาทำได้ 2,472 ล้านบาทนะเพิ่มขึ้น 111% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนในปี 2563 โดยมีอัตราหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 58% นะส่วนต้นทุนทางการเงินมีอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 1.80% ต่อปีนะครับณวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะและมียอดขายที่รอรับรู้รายได้หรือว่า backlog นะครับอยู่ที่ 36,000 กว่าเรียกว่าประมาณคือกว่า 36,000 ล้านบาทนะเรียกว่าณเมื่อสิ้นสุด 30 มิถุนายน 64 และคาดว่าจะทยอยโอนให้ลูกค้าและรับรู้เป็นรายได้ในปี 2564 จำนวนนะครับ 14,202 ล้านบาท ในส่วนที่เหลืออีก 21,800 ล้านบาทเรียกว่าในอีก 3 ปีถัดไปเพื่อรองรับการเติบโตทางด้านรายได้ของบริษัทในอนาคตนะครับผมนี่คือ ช่วงที่3นะของรายการกล้วยหอมกับกูรูช่วงของข่าวเด่นบจอยวันนี้ ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรู พบกันใหม่ในวัน ศุกร์ที่ 13 วันนี้ขออำลาไปก่อน สวัสดีครับผม